สวัสดี FC ทุกท่านอีกรอบนะครับ เมื่อกี้มัน เน็ตหลุดนะครับ เน็ตหลุด ก็เลย มาไลฟ์สดใหม่อีกรอบนึงนะครับ กับ กระท่อมน้อยปลายนาโซลาร์เซลล์นะครับ ดูนะครับ เหมือนแดดจะเริ่มโผล่มาแล้วนะ นี่ครับ ดูนะครับ เหมือนแดดจะเริ่มโผล่มาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แดดจะเริ่ม โผล่มาแล้ว แต่ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ อันนั้นก็คืออุปกรณ์ <laughs> ที่ใช้หลักๆนะครับ นะ นั่นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้หลักๆในการ ใช้งานนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ แดดเริ่ม โผล่มาแล้วนะครับ ช่วงบ่ายแถวนี้นี่แดดจะแรงมากนะครับ เหมาะกับการ ทำกระท่อมน้อยปลายนา โซลาร์เซลล์อย่างมากนะครับ นะเดี๋ยว จะพา FC ทุกคนขึ้นไป rooftop นะครับของกระท่อมน้อยปลายนา โซลาร์เซลล์กันนะครับ เพราะว่า แดดมัน ร้อนแรงนะครับ ต้องคลุมนิดหนึ่งครับช่วงนี้แดดเผาเหลือเกิน แดดช่างแผดเผาเหลือเกินนะ ดำเมี่ยมหมดแล้วนะครับช่วงนี้มา อยู่ไร่อยู่นาอยู่ป่าอยู่เขาครับดำหมดแล้วครับ เป็นตอตะโกแล้วครับ อันนี้ ที่เห็นขาวๆเนี่ยเพราะว่าฟิลเตอร์นะ ฟิลเตอร์จาก กล้องเฉยๆนะครับตัวจริงนี่ดำแล้วนะตอนนี้ เอาละเดี๋ยวให้เราชมบรรยากาศก่อนอันนี้คือ บรรยากาศที่ท้องทุ่งนา ป่าเขานะครับ กระท่อมน้อยปลายนาโซลาร์เซลล์นะ แดดค่อนข้างที่จะแรง นะแล้วก็ อุปกรณ์ที่ผมใช้หลักๆนะครับ ก็จะมี โต๊ะนั่งทำงานก็จะมีโน้ตบุ๊กกับ PC คอมพิวเตอร์นะครับ นะแล้วก็อุปกรณ์ ชุดโซลาร์เซลล์นะครับชุดประหยัดนะครับ นี่ก็ 5 แอมป์นะครับไฟ 30 กว่าโวลต์ 5 แอมป์นะครับไฟวิ่งดีอยู่นะครับช่วงนี้ ประมาณ100 กว่าวัตต์นะครับ V คูณ I นะครับ P เท่ากับ V คูณ I ก็100 กว่าวัตต์ แบตตอนนี้ อันนี้เวลา บ่าย 2:15 นาทีนะครับตอนนี้แบต อยู่ที่29 โวลต์แล้วนะครับ ถือว่าไฟ แรงใช้ได้เลยนะครับ ก็มีอินเวอร์เตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ 6,000 วัตต์นะ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ2ลูก 12 โวลต์ 60 แอมป์ 2 ลูกนะครับ แล้วก็ ตัวเล็กอีกลูกหนึ่งนะครับ 11 แอมป์นะครับเอามาเสริม วันนี้โอ้โหได้ไฟเยอะเหมือน นะครับก็มี PC Notebook เอาไว้ใช้งานนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไป ชมวิวที่ รูฟท็อปของกระท่อมน้อยปลายนากันนะครับ ว่าแดดมันจะแรงขนาดไหน แดดยังโคตรเดือดเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แดดอย่างเดือดเลยนะครับ ก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ 2 แผงนะครับ 170 วัตต์กับ 250 วัตต์ นี่ฮะ แดดมาแล้วนะครับ บรรยากาศที่ rooftop นะครับของ กระท่อมน้อยปลายนานะครับ นั่นก็จะเป็นแท้งน้ำนะครับ แล้วก็ห้องน้ำสไตล์ บ้านนะครับ แดดยังเดือดมากนะครับ ช่วงนี้ ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกนะครับ แต่ว่า ดูแล้วมันไม่น่าจะตกแล้วล่ะ ก็มีข่าวอยู่นะครับ ข่าวว่า พายุฤดูร้อนจะมานะ ก็รอดูนะครับ พายุมาหรือเปล่านะครับ อยากให้มาอยู่นะ เพราะว่า ถ้าพายุมาแถวนี้อากาศมันจะดีๆนะ ก็มีแค่นี้นะครับ กระท่อมน้อยปลายนาโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้หลักๆนะครับ ไฟก็ ตอนนี้ก็ แบตเตอรี่ก็ 29.5 แล้วนะ ไฟจากแผงวิ่งมาที่ 5.3 แอมป์นะครับ ไฟแรงใช้ได้เลยนะตอนนี้ เยี่ยมนะครับ ไฟ แรงใช้ได้นะครับ ระบบน้ำนะครับก็ใช้เป็น น้ำบาดาลนะครับ ใช้เป็นแท้งน้ำบาดาลนะครับ submerse ปั๊ม เอาขึ้นแท้งน้ำบาดาลแล้วก็มาใช้ ครับก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ดำรงชีพนะครับ เอาชีวิตรอดที่ ท้องทุ่งนา ป่าเขานะครับ โอเค แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ